ถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของ AKABETVIP กันนะจ๊ะ มากับเกม Wild Bounty Showdown ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
มาค่ะท่านผู้ชมเราก็ลุยกันเลยเนาะสำหรับเกม Wild Bounty Showdown ก็มากันในค่าย พี จี เนาะท่านผู้ชมสำหรับเกมนี้เขาก็มาในรูปแบบให้ซื้อ feature ได้เนาะท่านผู้ชมแต่ว่า scatter เขาก็ใช้แค่สามตัวเท่านั้นเนาะท่านผู้ชม แค่สามตัวเราไม่ซื้อดีกว่าเนาะเผื่อเรามีโชคเออเผื่อเราได้เข้า free game แบบเขาบ้างเนาะแบบไม่ต้องซื้อเนาะทุกคน ไปลุยกันต่อนะจ๊ะเกมนี้ก็คือ คูณโหดมาก เออ คูณถึงพันยี่สิบสี่ทุกคน แต่เราจะไปถึงหรือเปล่า โอ้โห ดอกนี้เขาก็มารัวๆเลยจ้ะ เขาก็มารัวๆเลยจ้ะ เออ คูณพันยี่สิบสี่นี่คือเป็นคูณที่ใฝ่ฝันมาก แต่ไม่น่าถึงอะทุกคน มันจะโหดเกินถ้าถึงคูณพันยี่สิบสี่อะเนาะ เออ ไปกันต่อ ไปกันต่อดอกนี้ scatter มาสองตัวเอง ขอ scatter สามตัวถึงจะได้เข้า free game เนาะทุกคน ยังไงสิ ยังไงสิ โอ้โห แทบไม่โดน แทบไม่โดน ไปกันต่อจ้ะ ไปกันต่อจ้ะ ลุ้นเอาให้ได้เข้า free game ก่อนตอนเนี้ย คูณพันยี่สิบสี่อย่าเพิ่งไปฝัน อือดอกนี้สวย อือดอกนี้สวย scatter มาอีกหนึ่ง พออีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวจะโดนไหม โดนไม่โดน โอ้โห โดนไปดี โดนไปดีอย่างสวย อย่างสวยสิบการหมุนค่ะท่านผู้ชม สิบหมุนนี้เริ่มต้นที่คูณแปดไปดิโอ้โหโหดเกิน เริ่มเริ่มต้นคูณแปดอะ คูณแปดคูณสิบหกคูณสามสองเนาะ อุ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องคูณสิบหกไป คูณสามสองไปดิ ดอกนี้ เอาเรื่องคูณสามสองก็โหดแล้ว โอ้โหรางวัลก้อนโตมา ก้อนโตก้อนใจ โอ้โหปังไม่ไหวไอ้เจ้าหมวกคาวบอย แจ็คเป็นคาวบอยอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่แจ็คเป็นคาวบอยนะจ๊ะ เออ คูณสามสองคูณหกสี่คูณหกสี่ยังไม่ได้เลยนะ คูณแปดได้แต่หมวกคาวบอย คูณสิบหกไป คูณสามสองไป คูณหกสี่มาดิ โอ้โห ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงคูณหกสิบสี่ว่ะ โอ้ยรางวัลก้อนโตมา วิแค่นี้โหดแล้ว แค่นี้ก็โหดแล้วท่านผู้ชม รางวัล mega สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้ว super mega ดอกนี้ โอ้ยมันจะปังเกินไปไหม เกินปุยหมุยท่านผู้ชม อย่างโหด ต้องซ้ำอีกรอบนะเกมเนี้ย ต้องซ้ำอีกรอบ scatter ฟรีในฟรีหรือเปล่า อุ้ยไม่โดนเนาะ ไม่โดนเนาะ ดอกสุดท้ายไม่มีตัวไหลค่ะท่านผู้ชมด้วยความที่คูณมันโหดอะเนาะ เออ จะให้มันไหลบ่อยๆก็ไม่ได้เนาะ <laughs> คูณมันโหดเกิน แค่นี้ก็คือปังแล้วค่ะท่านผู้ชม พอหอมปากหอมคอเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี นี้ อี พี หน้าดีกว่า เออ เล่นได้ก็ต้องรู้จักเลิกนะท่านผู้ชม แค่นี้ก็คือโหดมากแล้ว เดี๋ยวแอดจะมาซ้ำเกมนี้อีกรอบแน่นอนค่ะท่านผู้ชม รอติดตามได้เลยเนาะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้แอดด้วยเนาะ เดี๋ยวแอดจะไปเอาคูณพันยี่สิบสี่ให้ได้เลย เออ พอดีกว่า ใครที่ชอบความสนุกความบันเทิงก็อย่าลืม AKABETVIP กันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนละ บ๊ายบาย